วันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Crossbreed Thailand Official นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปดูกันว่าการปั้นปลาหมอสีการเลี้ยงปลาหมอสีเนี่ยเขาให้ปลากินอาหารอะไรกันนะครับหลักๆมันก็จะมีอาหารสดกับอาหารเม็ดแต่ไฮไลท์ของวันนี้ก็คือสูตรการทำอาหารเม็ดที่จะเน้นในเรื่องของเร่งหัวเร่งแดงเนี่ยเป็นสูตรลับมากๆนะครับของช่อง Crossbreed Thailand Official นะครับเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้กับทุกคนได้ดูนะครับติดตามรับชมที่คลิปนี้ได้เลยครับหลอดไฟ Eco Plus เปิดตัวแล้ววันนี้หลอดไฟที่จะช่วยทำให้ปลาสวยน้ำใสที่สำคัญสีน้ำไม่เพี้ยนดูเป็นธรรมชาติในราคาสุดประหยัดโดยมีระบบระบายความร้อนอย่างรวดเร็วด้วย Fast Cooling Gel และอลูมิเนียมเหมาะสำหรับปลาสวยงามทุกชนิดขนาดหลอดไฟมีตั้งแต่ตู้ ยี่สิบสี่ นิ้ว สามสิบ นิ้ว สามสิบหก นิ้ว สี่สิบแปด นิ้ว และ หกสิบ นิ้วสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ Aroplus ทั่วประเทศ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีผสมอาหารกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาให้ดูนะครับว่าปลาตัวที่ เรากำลังแบบปั้นแล้วก็จะใช้สูตรอาหารตัวเร่งโหนกกับเร่งสีอ่ะนะครับ มาให้ปลากินอ่ะจะมีตัวไหนกันบ้างนะครับเนี่ยก็จะมีอย่างกับเจ้าตัวเนี้ยนะครับก็เป็นปลาตัวที่เรากำลังปั้นปั้นอยู่นะครับเนี่ยรายละเอียดดีมากๆนะครับสวยเลยนะครับเจ้าตัวนี้ก็เป็นปลาสายเลือด เอฟ สอง นะทุกคนนี่ หน้าตาประมาณนี้แล้วผมก็จะมีเจ้าตัวเล็กตัวนี้นี่เจ้าตัวเล็ก นะครับ นี่ แต่หัวเขาเด้งมากเลยนะตัวนี้ยังไม่ถึงสามนิ้วเลย นะครับเนี่ย เล็กมากๆนะครับจิ๋วมากๆนะครับก็เป็นปลาตัวที่เรากำลังจะเนี่ยผสมอาหารมาให้เขากินนะครับเพื่อปั้นเขาขึ้นมานะครับหรือมาดูอย่างเช่นตัว ตัวนี้ก็ใช่นะครับตัวนี้ก็เป็นปลา เป็นปลาสามนิ้วนิดๆแล้วนะครับก็เป็นปลาที่เรากำลังปั้นอยู่ก็จะเสริมในเรื่องของเร่งโหนกกับเร่งสีนะครับ นี่หรืออย่างกับเจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้ก็เป็นไซส์เล็กนะครับไซส์เล็กจิ๋วเลยนะครับที่เรากำลังปั้นอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะเอาอาหารตัวเร่งโหนกกับเร่งสีที่เราจะผสมเนี่ยมาให้เขากินกันนะครับมาให้เขากิน นี่นะครับ หรือจะเป็นเนี่ยเจ้าตัวเล็กแบบเนี่ยเจ้าเล็กๆพวกเนี้ยนะครับเนี่ย ก็จะเป็นปลาตัวที่เราจะเอาอาหารสูตรที่เราจะขุนเนี่ยมาให้เขากินนะครับ เนี่ย ก็จะเป็นปลาตัวที่ The Great Crossbreed กำลังปั้นอยู่นะครับ เราก็จะมีสูตรอาหารที่แบบเออเร่งโหนกกับเร่งสีมาช่วยเสริมเขานะครับ เนี่ยก็จะมีแบบพวกไซส์เล็กๆแบบเนี้ยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะพวกนี้นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบรุ่น รุ่นใหญ่หน่อย นะครับเจ้าตัวนี้นะครับแต่ยังตื่นอยู่ มันเจ้าเจ้าปลาตัวนี้ที่มันตื่นเพราะว่ามันโดนปลานกแก้วกัดนะครับเดี๋ยวเราไปผสมอาหารกันแล้วผสมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอามาให้ปลากินกันนะครับ สำหรับสูตรผสมอาหารของเรานะครับเดี๋ยวเราพาทุกคนมาดูกันนะครับว่าเราจะเตรียมอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกนะครับก็นี่มีอาหารก่อนเลยนะครับอาหารที่เราจะใช้ผสมในวันนี้ก็จะเป็นตัวอาหารตัว Health Cock นะครับจะเป็นอาหารสูตรเร่งโหนกนะครับจะใช้สำหรับเอ่อเป็นอาหารตั้งต้นเนาะที่จะใช้ผสมแล้วก็นี่ Power Pink Plus ครับ Power Pink Plus เนี่ยเป็นวิตามินเร่งเร่งแดงนะครับแล้วข้างในเนี่ยมันก็จะมีวิตามินบำรุงปลาต่างๆที่จะช่วยทำให้สีสันของปลาเนี่ยมันแดงสดแดงชัดมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ โดยที่อาหารในวันนี้นะครับเราใช้ Health Cock สองกระปุกแล้วก็ ผสมด้วย Power Pink หนึ่งกระปุกแล้วอันนี้ ผมเตรียมน้ำมานะน้ำมันก็จะเป็นเหมือนเอามาเป็นตัวทำละลาย แล้วก็ สิ่งที่เราจะใช้ผสมก็คือผมใช้ถุงซิปนะครับเพื่อที่เวลาผสมเสร็จอ่ะ มันก็จะใช้ถุงแบบนี้ในการจัดเก็บอาหารเลยนะครับคราบของตัวสารเร่งสี Power Pink นะมันจะได้ไม่มันจะได้ไม่ติด มันมันจะได้ไม่ติดภาชนะที่ใช้ผสมอาหารนะครับก็ให้มันอยู่ในถุงนี้เลยนะครับ มาเริ่มกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มแกะตัว Health Cock ก่อนนะครับ อันนี้เปิดฝามาเนาะนี่มันคือทาง ซี แซด เขาจะซีล ซีล ปากกระปุกมาอย่างนี้ด้วยนะครับเพื่อป้องกันพวกความชื้นต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราแกะ แกะอาหารกันนะครับ โอเคครับก็อันนี้แกะ ซีลกระปุกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ข้างใน Health Cock มันจะเป็นแบบนี้ นี่อันนี้ก็จะเป็นเม็ดของตัวอาหารสูตรเร่งโหนกนะครับก็จะเป็นแบบกลมๆนิดนึงนะครับแล้วก็สีเขียวๆนะครับ นี่ตัวนี้ปลาชอบกินมากๆนะทุกคนปลาชอบกินมากๆนะครับ คือสูตรเนี้ยหลักๆอ่ะ มันจะเป็น ที่ที่ผมเห็นเขาใช้กันนะ ส่วนใหญ่จะเป็นพี่ๆที่จะแบบส่งปลาเข้าประกวดอ่ะคือถ้าเกิดว่าแบบ สูตรที่แบบเข้มข้นเลยอ่ะเขาจะหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับทุกคนคือแบบจะเอาอาหารหนึ่งกระปุกต่อว่าต่อ Power Pink หนึ่งกระปุกเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เราไม่ต้องการแบบเร่งให้มันแบบเร็วขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเราเราไม่ได้แบบเอาไปให้ปลาประกวดกินนะครับก็จะให้ปลาที่เราเลี้ยงอยู่ที่ฟาร์มของ The Great Crossbreed กินเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้อัตราส่วน สองต่อหนึ่งนะครับอาหารสอง นะครับสองร้อยกรัมต่อพิงค์หนึ่งกระปุกนะครับ นี่เทอาหารมาใส่ถุงซิปเรียบร้อยนะครับนี่อาหารสองร้อยกรัม นะครับ แล้วทีนี้เรามาแกะกระปุกพิงค์กันนะครับ พิงค์มันก็นี่มันจะมีซีลกระปุกมาเหมือนกันนะครับ นี่พอแกะออกมามันจะเป็นแบบนี้ ข้างในนะครับ ข้างในของ Power Pink วิตามินเร่งแดงเนี่ย มันก็จะเป็นนี่นี่อยู่ในถุงซิปเหมือนกันนะครับเนี่ยอยู่ในถุงอยู่ในถุงซิปนะครับ แพ็คมาเป็นอย่างดีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเท ผงเนี้ยผงพิงค์เนี่ยง่ายมากๆเลย เราเทใส่ถุงซิปที่เรา เตรียมอาหารเอาไว้ นี่ที่เราเทอาหารลงไป นี่นะครับ เทจนหมดเลยนะครับ หมดแล้วนี่พิงค์หมดแล้วนะครับ เนี่ย ผง Power Pink มันก็จะ Power Pink Plus นะครับ มันก็จะเข้ามาอยู่ในกระปุก กระปุกอาหารเราแบบนี้ เราต้องเอาไอตัวกันความชื้นเนี่ย ตัวดูดความชื้นออกก่อน นะครับ เนี่ยเนี่ยผงมันจะอยู่ในนี้แบบนี้เห็นไหมฮะ โอเค ทีนี้เราก็ เราก็ เติมน้ำเนาะ เติมน้ำเข้าไป อันนี้ผมก็กะกะน้ำ ทยอยทยอยผสมไปก่อนนะครับสามช้อนก่อนนะครับ สามช้อนก่อน แล้วจากนั้นนะครับเนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่าพอพอผง ผง Power Pink อ่ะมันโดนน้ำอ่ะครับ มันจะเริ่มเปลี่ยนมันจะเริ่มมีสีแดงเนี่ยออกมาแล้ว จากนั้นเราก็เขย่าเขย่าเนาะ เนี่ยเป็นขั้นตอนของการเขย่าเพื่อ เพื่อให้สารมันเข้ากัน นะครับเดี๋ยวผมซูมเอานิดนึงโอเค เนี่ย เขย่าเขย่าเพื่อ ให้สาร พิงค์กับอาหารกับตัวเม็ดอาหารนะมันเข้ากัน นะครับ จากที่ลองเขย่าแล้วนะครับก็รู้สึกว่า ผงมันยังไม่ค่อยละลายทั่วถึงเท่าไหร่จากการเติมน้ำไปสามช้อนเดี๋ยวผมเติมไปอีกสามช้อน นะ เดี๋ยวขอเติมไปอีกสามช้อน มา พอเติมแล้วก็เขย่ากันต่อ นะครับ นี่ เขย่าให้มันเข้ากันนะครับ เนี่ยนะทุกคนพอเริ่มผมรู้สึกว่าเออใส่น้ำประมาณหกช้อนอะพอได้นะครับแล้วก็ เนี่ยอันนี้ก็คือ ในอาหารอะเดี๋ยวนะผมปรับเป็นคูณหนึ่งโอเค เดี๋ยวให้ดูครับ เนี่ยคือในตัว ในตัวเม็ดอาหารอะมันก็เริ่มมีตัววิตามินเร่งเร่งสีอะเข้าไปเข้าไปเกาะตามเม็ดอาหารแล้วแต่ทีเนี้ยหน้าที่ของเราคือเราก็จะต้องเขย่าแล้วก็คนให้มัน เข้ากันนะครับ โอเคเขย่ากันต่อนะครับ นี่ครับทุกคนหลังจากที่เขย่าเนาะ ได้สักพักหนึ่งแล้วอ่ะก็เริ่มรู้สึกว่าเออมันเริ่มได้ที่แล้ว นะครับเนี่ยมันเริ่มได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราลองเอาไปให้ปลากินกันคือเนี่ยประมาณนี้ก็เสร็จแล้วนะครับอัตราส่วนที่ผมใช้อ่ะก็คืออาหาร สองกระปุกสองร้อยกรัมเนาะต่อต่อ Power Pink หนึ่งกระปุกนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้อาหารสองกระปุกแล้ว Power Pink หนึ่งกระปุกอ่ะ ผสมน้ำประมาณสักหกช้อนเนี่ยหกช้อนประมาณเนี้ยหกช้อนอันเนี้ยนะครับน้ำเปล่าอะนะ นะครับเพียงเท่านี้ก็ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าการผสมผสมอาหารของเราเนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้วแล้วก็อาหารตัวนี้หลังจากให้เสร็จอะเราต้องแช่ตู้เย็นทุกครั้งนะครับเราต้องแช่เย็น แช่ตู้เย็นทุกครั้งนี่เดี๋ยวผมให้ดูข้างใน ประมาณนี้นะครับทุกคน นะครับ เดี๋ยวเราไปให้ปลากินกัน นี่นะครับก็เป็นอาหารที่เราผสมเสร็จแล้วนะครับก็ผมแบ่งมาเป็นบางส่วนเนาะ นี่มาใส่ถาดเอาไว้เดี๋ยวเรามาให้ปลากินกันนะครับมาดูเจ้าตัวนี้ นี่ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับนี่เราจะให้เจ้าตัวนี้มากินนี่เห็นไหม นี่นะครับ ปลาชอบมากๆนะครับนี่ ก็อาหารเนี่ยนี้นะครับก็จะเป็นเสริมในเรื่องของเร่งสีสันนะครับเร่งสีของปลาแล้วก็เสริมเรื่องของโหนกนะครับ นี่อย่างเช่นเจ้าตัวนี้ นะครับ นี่ นี่นะครับ ก็ชอบมากๆนะครับคือแค่เฮลคอกอย่างเดียวอ่ะปลามันก็ชอบกินแล้วนะครับแต่พอมันมีตัวความชุ่มฉ่ำของไอตัววิตามินเร่งสีเข้าไปอ่ะมันก็จะทำให้ปลามันแบบเออชอบยิ่งขึ้นเพราะอาหารมันดูแบบมันนุ่มขึ้นนะครับแล้วมันก็เหมือนมันมีรสชาติจากวิตามินเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาเดี๋ยวไปให้ตัวอื่นกินกันบ้างนะครับ เจ้าตัวนี้มันยังตื่นอยู่นะครับเมื่อกี้ผม ตักปลานกแก้วออกนะครับ โอเค นี่เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กัน นี่ เจ้าตัวนี้นะครับ มา นี่ นะครับ เขียวใหญ่เลยนะครับ ชอบมากๆนะครับ คือแค่อย่างที่บอกอะแค่เฮลคอกอย่างเดียวมันก็ชอบกินแล้วแต่พอมันมีตัวพิงค์นะครับไปไปเคลือบที่ผิวของอาหารอีกอะปลามันก็ยิ่งชอบมากๆไปใหญ่นะครับ นี่นะครับ มามาดูตัวเล็กอีกตัวหนึ่งกันนะครับนี่อาหารอยู่นี่นะ นี่ นี่นะครับ ชอบกินทุกตัวนะครับ แต่ถ้ามันมีบางตัวที่มันขย้อนออกมาบ้างมันมันคือกระบวนการเคี้ยวของปลานะทุกคนไม่ต้องตกใจ เนี่ยมันขย้อนแล้วมันก็กลืนเข้าไปนะครับ บางทีมันกินคำใหญ่มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่มาดูตัวนี้กัน นี่เจ้าตัวนี้กินแบบสุภาพ นะครับ แต่เจ้าตัวนี้มันยังไม่มันยังไม่เคยกินอาหารสูตรนี้นะครับมันก็เลยขย้อนออกมาแต่เดี๋ยวมันก็กินเนี่ยเดี๋ยวมันก็มันก็วนว่ายกลับไปกินนะครับ เนี่ยเห็นไหม แต่ไม่ต้องตกใจนะคือถ้าเกิดปลาตัวไหนที่มันไม่ยอมกินในครั้งแรกอะครับเราตักอาหารออกแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้ป้อนใหม่นะครับฝึกเขานะครับเดี๋ยวเขาก็จะเดี๋ยวเขาก็จะยอมกินนะครับ มา มาดูตู้นี้กัน นี่เจ้าตัวนี้ นี่เจ้าตัวนี้ชอบมากนะครับ นี่กินใหญ่เลย คือถ้าเกิดว่าปลากินได้อะสิ่งที่ปลามันจะได้จากอาหารสูตรนี้ก็คือหัวมันจะเดินเร็วขึ้นนะครับแล้วก็สีมันจะชัดขึ้นเพราะว่าเราให้เป็นแบบเหมือนสูตร เร่งสีนะครับแล้วก็เร่งโหนกใน ในเม็ดเดียวกันเลยนะครับมิกซ์กันเลยนะครับ นี่มามาดูตัวนี้กันบ้าง นี่ นี่ชอบเลยนะครับกิน กินใหญ่เลยนะครับเนี่ยส่วนใหญ่ปลาทุกตัวมันจะชอบเพราะว่าเนื้ออาหารมัน เออแค่เฮลคอกมันก็แบบเออปลามันก็ชอบแล้วอ่ะนะครับ มามาดูตัวอื่นกันบ้างนะครับ นี่มาดูตัวนี้กัน เจ้าตัวนี้ นะครับ เจออาหารสูตรใหม่ แปลกใจนิดนึงนะครับแต่ว่าก็เคี้ยวใหญ่เลย นะ นี่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาให้ ตัวอื่นกันอีกนะครับเนี่ยเจ้าพวก จริงๆเจ้าพวกตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยในช่องฟอร์มอ่ะก็ให้ได้นะ เนี่ยปลาแบบปลาไซส์เล็กๆนะครับ ก็ให้เขากินได้ นะครับเนี่ยพวกอย่างเงี้ยให้กินได้ เนี่ยกินใหญ่เลยเห็นไหมฮะ นี่นะครับ นี่นะ ก็ลองไปทำดูทุกคน สูตรนี้โอเคเลยนะครับ เสริมในเรื่องของโหนก แล้วก็สีปลาได้ดีมากๆเนี่ยเห็นไหม กินใหญ่เลย นะครับ เนี่ยแต่ละตัวชอบ นะครับ ชอบเลย เดี๋ยวมาลองให้พี่ใหญ่กินบ้างนี่พี่ใหญ่ มับเลยเห็นไหม นี่ คือ อย่างที่บอกอะครับแค่ Hellcock อย่างเดียวปลามันก็ชอบกินแล้วเพราะว่า texture Hellcock แบบสูตรใหม่เนี่ยมันมันเป็นที่นี้แบบปลาหลายๆตัวชอบกินนะครับแล้วพอผสม pink ไปอีกอะอาหารมันก็จะยิ่งแบบเหมือนชุ่มชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำขึ้นไปอีกอะนะครับปลามันก็จะกินง่ายเลยนะครับ นี่ มานี่จะหมดแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวเอง นะครับ เดี๋ยวเรามาให้ตัวนี้กินบ้าง นี่นะครับกิน กินใหญ่เลย อย่างที่บอกนะครับทุกคนถ้าเกิดว่ามันมีเอาไปทำแล้ว ปลาบางตัวมันอาจจะไม่กินในครั้งแรกอะครับมันขย้อนหรือว่า หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือมันไม่ยอมกินอะเราก็อาจจะต้องตักออกนะครับให้ให้นิดนึงก่อนแล้วก็ตักออกถ้ามันไม่ยอมกินนะครับค่อยๆฝึก ค่อยๆฝึกนิสัยเขาไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะกินนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนนะครับดูคลิปนี้แล้วเนี่ยก็จะได้มุมมองเกี่ยวกับการเตรียมอาหารเนาะแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะสั่งซื้อเซตนะครับสำหรับทำอาหารสูตรที่จะ เร่งทั้งโหนกแล้วก็เร่งทั้งแดงด้วยนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ The Great Crossbreed ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือว่า ไลน์ แอดก็ได้นะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับคือถ้าเกิดว่าเราได้อาหารตัวเร่งโหนกมานะครับแล้วก็ใช้ผง Power Pink เนี่ยมาผสมนะครับ เราก็จะได้สูตรอาหารที่เร่งแดงแบบเข้มข้นนะครับ แล้วก็เสริมในเรื่องของเร่งโหนกไปในตัวด้วยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเคล็ดลับในการปั้นปลาหมอสีให้สวยได้ง่าย ๆเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามนะครับ แนะนำติชมอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ Crossbreed Thailand Official ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ซี แซด อควาโปรดักส์ อาหารและผลิตภัณฑ์สำหรับปลาหมอสีโดยเฉพาะ ที่จะช่วยให้ปลาของคุณสวยขึ้นและมีสุขภาพที่ดี